ปล่อยให้พวกผมเซตไฟขนาดนี้ได้พวกคุณก็อย่าคิดจะกลับมา
พีเอตาเวถามซีดานขายไหมมึงจะเอาไปทั้งไอดีไอเวมึงเอาไป 400,000จบไปเลยไอ้เหี้ย
เพราะฉะนั้นแล้วทีใครทีมันจังหวะนี้ทีใครทีมันขาวก็ลุกแล้วเอายังไงดำก็ปิดตัวชุบไปลงและแอนิเมชันไปอีกหนึ่งตอนนี้วงไฟกลางวงไฟสีขาวกลับขึ้นมากลืนอีกแล้วครับคุณผู้ชม
มึง โดกูไปทุกตัวแล้วไอสัตว์ มึงเอา100กูไปแล้ว มึงเอากูเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย กูก็จะปฏิเสธขายมึงก็ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแบ่งน้อง
โอ้
โอ้
ใช้
ยแล้วไม่แน่ใจแล้วเปิด ยอดครับสุดยอดมากครับ
มาครับ
มาดูครับว่าเหลืออีกกี่เคสคุณผู้ชมฮะตรงนี้
นะแต่ว่าแฟนคลับเสียไม่ได้ครับอย่าเพิ่งเสียใจไปครับเพราะว่า ยังเหลือเวลาอีกมากเลยครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะ
มาก มากแค่ไหนครับอันนี้
มากสุด
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอยากหามือไอ้เหี้ยเอาตำรวจตัดทำไมอะ
ๆครับผม คือมาไปต่อนี่ก็ไปไม่ทันไง
มีใครครับเมื่อกี้สตาร์อุ้มแป๊บเดียวหรือเปล่าครับอ๋อเมื่อกี้เหมือนจะหายพอดีฮะ
อลัน
เซฮายสตาร์บอยเขาต้องมาดูว่าเขาจะรวมกรุ๊ปใหญ่กันยังไงตรงไหนตรงครับผมตรงนี้ สกอร์ล่าสุดคุณผู้ชมทางบ้านพิมพ์ว่าเหมือนจะ8-0นะว่าวไม่รู้เรื่องจริงไหมนะอันนี้
8-0 เลยเหรอ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวยังไงรอทีมงานนะครับผม
เท่าไหร่วะ
ให้อีกทีนึง
เนี่ยอะไรอยู่ตรงบ้านป้าแตน
ใช่ครับรอทีมงานดีกว่า
80
บ้านอะไรนะ
บ้านป้าแตน
เก่งนะ LK อุ้มเก่งต้องพูดเลยว่า
บ้านป้าแตน
LK พูดเก่ง
ป้าแตน
LK อุ้มเก่ง เขาไม่ได้แค่อุ้มเก่งเว้ย ผมมองว่าคือการเทรดรถของ LK รอบเนี่ยทำได้ดี การเทรดกับใช้ยากัน taser ได้สมบูรณ์แบบมากๆคือรอบนี้ต้องชม LK นะว่าการเทรดหรือว่าการกินยาการหาจังหวะกินยา ได้ดีมาก แล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตำรวจไอ ยากันอ่ะมันปรับมาแบบไหนเห็นตำรวจมันบอกว่ามัน reset ตัวไวขึ้น นะครับ ตรงนี้อาจจะช่วยด้วย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ยากันมัน bug เวลาชนใช่ไหมแล้วมันก็จะตายเลยตอนนี้ตำรวจ เขาแก้มาใหม่แล้วยากันนะครับผมไม่รู้ว่ามัน reset ได้ตัวไวขึ้นไหมหรือว่ามันยังไงมีผลไหม ถือว่าแม่งทำการบ้านมาดี ไม่ใช่ว่าทำการบ้านมาดีหรอกผมมองว่าที่ซัมเมอร์เขาเล่นด้วยวิธีการอุ้มกันแบบนี้ด้วย นะครับเขาอุ้มกันแบบนี้ด้วยการ trade การมีเคสเพื่อนมาช่วยด้วย ผมมองว่า เรื่องพวกช่วยเพื่อน trade เพื่อนเนี่ยสุดยอดสุดยอดมาก
ของเสียไม่ได้ครับตกไปแล้ว1 คน
ครับผม
และเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วครับ
สุดยอด
วนมาเจอกรุ๊ปใหญ่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบโมจินเยลเลยครับคุณผู้ชมฮะ
<laughs> มันเจ้า
ไม่รู้ว่ามาทันไหมตรงนี้ครับยังไม่กล้าลงเลยครับสำหรับทางฝั่งของเสียไม่ได้ครับไม่แน่ใจว่าปล่อยเพื่อนตายฟรีนะแบบนี้บอกให้คุณผู้ชมฮะ
สุดยอดสุดยอด แต่รู้สึกรถมันถึกขึ้นไหมผมไม่รู้ดิผมไม่รู้ว่ามันถึกขึ้นไหม
ลงมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอโมจินเดียว
ก็ดูดิครับผมภาพไม่เห็นมีแต่สีขาวสีดำโดนนะครับเห็นไหมโดนซ้ำโดนทุบอยู่ครับเนี่ยโอ้โห
เข้าใจได้แม่ผมจะบอกพี่ว่าพี่นี่มีคำสร้อยให้เห็นเยอะจริง
แต่เอ็กบอกว่าไม่ได้ทำอะไรรถนะไม่ได้ทำอะไรรถนะครับไม่ทำอะไรรถนะไม่ได้ทำอะไรรถนะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่เล่นมา
ๆนี่ครับโอ้โหเนี่ยลงมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอโมจินเยียวสิครับ
ถูกครับผมมาทีละคันนี้ก็โมเยลเลยครับผม
เฮ้ย เฮ้ยพี่โกแต่เดี๋ยวก่อน
เรามาเยอะ
มาเหมือนกัน
แล้วว่าว แต่ว่าได้เปรียบเรื่องศพครับอย่างที่บอกครับว่าวได้เปรียบเรื่องศพจริงๆครับ
เพราะว่าเอ็กบอกว่าไม่ได้ปรับเลยไม่ได้ยุ่งเพราะว่าจะคง
ครับมายัง
มาดูครับ
เขาเดิม
ไงฮะ
ว่ายังไงครับจะเล่นจะไฟกันไหมฮะตรงนี้ฮะ
ตั้งแต่ JK เล่นแล้วนะครับก็คงเขาเดิมมาตลอดจนถึงตอนเนี้ย
ไฟไหม
ไม่มีการยุ่งอะไรกับรถ
จะไฟไหม
ไฟไหม
แน่นอน
ยังไงลังเลเหมือนกันครับทางด้านของเสียไม่ได้
ถ้าเป็นผมจะไฟผมจะเป็นไฟต้องศพเพื่อนเพราะมันอุ้มศพไม่ได้นะว่าวจริง
เหี้ย
ใช่อุ้มศพไม่ได้ต้องไปจุ่มเลย
ต้องมาไฟต้องศพเพื่อนและเมาใช่ต้องมาจุ่มและเล่นครับ
มึงร้องดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงลงดิไอ้สัตว์ลงมา
ก็เดือด
ลงดิมึงร้องดิมึงร้องดิเอ็มกากไอ้สัตว์มึงร้องดิ
โอ้โห SM กากก็
หลังพ่อมาเอ็มกากไอ้ควยมึงโดนกูแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยเก่งแต่ในรูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกาก
มาหมด
โอ้ยเฮีย
เก่งแต่ในรูไอ้เหี้ยอะไรเก่งแต่ในรูไอ้สัตว์
โอ้โหนี่ฮะ
โดนมาเนี่ย
เหี้ยเก่งแต่ในรูไอ้เหี้ยกาก
อ้าว
เสียหายนี่เขามีให้เห็น
ควยอะไรไอ้เหี้ยเก่งแต่ในรูไอ้เหี้ย
โอ้โห
ควยอะไรมึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยกาก
นี่ครับมุมสูงมาแล้วครับผมโอ้โห เฮ้ย
ได้เหรอ
ยังไงครับ
ตำรวจมันมานัวด้วยเลยครับไม่แน่ใจเหมือนครับว่าเขานี้ยังไงฮะ
อ๋อมีเคสมีเคสศพมีเคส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 
คือมองภาพไม่ออกแล้วตอนนี้นะใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคือถ้าเอาตรงๆถ้าเสียไม่ได้ลงมาในตอนนี้เสียไม่ได้อาจจะไฟไหวเหมือนกันแต่ถ้าขาว
มีเคสศพ
ถูกต้องครับ
สู้จริงขาวก็จะสู้ไหวเหมือนกันตอนนี้ยังดูไม่ออกครับผู้ชมครับ
ถูกต้องครับยังดูไม่ออกครับเพราะตอนนี้เพื่อนตายเยอะเหมือนกันสำหรับทางของฝั่งเสียไม่ได้ครับแล้วโดนตำรวจจับนะครับโอ้ยงงเติบเลยครับคุณผู้ชมฮะเหมือนจะพาศพมาเข้าไฟตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นครับแต่เหมือนสีขาวจะน้อยสีดำจะเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมตรงนี้เป็นยังไงไม่แน่ใจครับ โอ้ย
โอ้ตำรวจก็ยิงลูกซองอยู่ไกลๆเหมือนกันครับ มาสงบ
ครับ
ออกได้แล้วตำรวจ
เสงี่ยมพื้นที่ครับมาเคลียร์พื้นที่เนาะ
โอเคเคลียร์โอเคสวยแล้วออก
แต่ หน้าที่คนเรามันจะตีมันก็ต้องตีครับตำรวจ
ยอดยอด
มีหน้าที่ยิงก็ต้องยิงเนี่ยครับโอ้โหแล้วกลางไฟตอนนี้ครับเป็นด้านของเสียไม่ได้แอนิเมชันเก็บลัคกี้ไปหนึ่งก่อนถือว่าเป็นไฟใหญ่แล้วจินจุ้งครับผมไม่นี่ลั่นบัฟลั่นสุดเลยครับ
ทำงานดีตำรวจ ทำงานดีทำงานดี ต้องออกต้องออกสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดบอช่วยเคสเสร็จแล้วไงต้องออกช่วยเคสเสร็จแล้วต้องออกถูกต้องอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้ว
ฉายาเขาอะไรนะคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่
ฟ้ากูช่วยไฟฟ้ากูช่วยไฟฟ้ายิงกูยิงกูกูช่วยไฟฟ้ายิงไงพี่เกต
โอ้โหแล้วไฟใหญ่ตอนนี้ดูเป็นว่าทางด้านของเสียไม่ได้เยอะกว่าลัคกี้ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ
ยิงกูยิงกู ยิงไฟฟ้า ตื่นมาฆ่ามันตื่นมาฆ่ามันไอ้ฟอส
แต่เหมือนจะ reset อยู่นะคุณผู้ชมฮะ
เหี้ย
เปลี่ยนมีดได้แล้วมั้ง
reset แล้วเพื่อนมาเติมบึ้มเลยครับเสียงเอ้ย LK มาเติมบึ้มเลยครับมันก็บอกว่าไงไฟนี้
อุ้ยเฮียไปสองพ่อมึง
ครับผม
แล้วเกิดมาแล้วจินจุ้งเกิดมาหรือเปล่าครับ
เฮ้ยกัน
เกิดมาแล้วป่ะครับว่าวตรงนี้ฮะ
โอ้โหเราเรียบร้อยเลยครับเซไฮครับผมโดนแอนิเมชันไปครับบางทีมก็บอกตายเยอะมากเหมือนกันแต่ภาพโดยรวมตอนนี้
สวย อย่าให้มันรีอย่าให้มันรีเปลี่ยนมีดได้แล้วน้อง
เหมือนจะเป็นด้านของเสียไม่ได้ครับที่ยืนเยอะกว่าครับผมผู้ชมครับ
มันชุบฟรี มันชุบฟรี
ไฟมันแย่มากครับบอกไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะหาบ้านหรือหาหลักกันเจอนะสำหรับทางฝั่งลักกี้ครับตรงนี้ต้องพยายามไล่ชุบเพื่อนเหมือนกันครับลักกี้ครับ ADK
โอ้โหเอาเลยครับผมเสียไม่ได้บอกถึงเวลาต้องเอาคืนแล้วครับปล่อยให้พวกผมเซตไฟขนาดนี้ได้พวกคุณก็อย่าคิดจะกลับมาเพราะฉะนั้นแล้วทีใครทีมันจังหวะนี้ทีใครทีมันขาวก็ลุกแล้วเอายังไงดำก็ปิดตัวชุบไปลงและแอนิเมชันไปอีกหนึ่งตอนนี้วงไฟกลางวงไฟสีขาวกลับขึ้นมากลืนอีกแล้วครับผู้ชม
พี่ตาเวถามซีดานขายไหมมึงจะเอาไปทั้งไอดีไอเวมึงเอาไป 400,000จบไปเลยไอ้เหี้ย มึง โดกูไปทุกตัวแล้วไอสัตว์ มึงเอาร้อยกูไปแล้ว มึงเอากูเกือบหมดแล้วมึงเนี่ย กูก็จะปฏิเสธขายมึงก็ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแบ่งน้อง
โอ้ย
โอ้
ใช้
แล้วไม่แน่ใจแล้วเปิดแล้วครับฮาคิครับผมไม่ได้จากใครครับคุณผู้ชมครับตรงนี้
เฮ้ย เอา ได้เยอะเสียไม่ได้ได้เยอะ
โดนยัดอยู่พยายามจะตามสีขาวครับตรงนี้สายฟ้า
ได้เยอะมึงค่อยๆเล่น
ยังบ้าอยู่ครับตรงนี้ฮะ
เล่นอย่างเสี่ยวเลยกูเอารถชนเลยเด็กเหี้ย
โอ้โหเฮียโดนกลืนแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับโดนแอนิเมชันไปอีกหนึ่งครับ
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้วันนี้ครับลัคกี้ครับมีให้เห็นหรือเปล่าสามท่อตรงนี้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแล้วโดนปิดตัวชุบไปอีกหนึ่งคนและโดนปิดตัวชุบไปอีกหนึ่งคนค้รับ
เฮีย โอ้โหเฮียเอ ย
โอ้โห
แม่งหลีได้ไงวะเมื่อกี้นี่แม่ง
โอ้โหล้ำมากๆครับสำหรับลัคกี้เนี้ย
กลืนแล้วนะเว้ย
โอ้โห
ไม่ได้กี้นี่กลืนแล้ว
แน่นจริงๆ
ไม่เป็นไรมึงถอยได้มึงถอยได้น้องมึงถอยได้แม่งเปิดอาคีด้วยไอ้เหี้ยมึงถอยได้น้องเอารถมาเหยียบศพไว้
โอ้ ย
เอารถมาเหยียบศพไว้เอารถมาเหยียบศพไว้เอารถมาเหยียบศพไว้
ไม่รู้จะพากอะไรครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้
ภาพมีให้เห็นตรงนี้ครับ
มีให้เห็นจริงๆครับมันจริงๆครับพูดไม่ออกนะคุณผู้ชมสมัยผมพูดไม่ออกจริงนะว้าวพี่ตั้งใจดูมากเลยนะ
ชุบเพื่อน
เล่นกันดีจริงๆครับ ATK Lucky สองเมื่อกี้ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ งกลางวงไฟเลยโอ้โหโดนปาดหลังโอ้โหไอ้เหี้ยชุบปาดหลังพ่อมึง
โอ้โหแล้วปิดชุบอีกแล้วครับ
ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอ้โหสกายบอยผู้หญิงด้วยเปล่าครับว่าวเมื่อกี้นึกว่าปิดตัวชุบฮะ
ไม่แย่ไม่แย่น้อง ชุบไปยิงไม่ได้แดกยากัน
โอ้
เอารถปิด นั่นแหละ อย่าโดนถีบพอถีบไม่ได้
ต้องดูว่าทางฝั่งมือปืนของเสียไม่ได้ว่าจะพยายามให้เพื่อน
ดิ้นมา
reset เพื่อนได้หรือเปล่าตรงนี้ฮะ
ดีได้ไหม
ต้องบอกเลยมันโดนยัดเยอะมากๆครับว่าวตรงนี้
ปืนยิง เพื่อนแดกยากันเยอะจัด
จะฝืนชุบได้ไหมฮะต้องมาดูมือปืนบนรถของทางฝั่งของ ATK จะมาจับมือของเสียไม่ได้ได้ไหมครับเพราะยิงฟรีมากๆนะว่าวตรงนี้
โหกินยากันไว้ไม่กินก็ได้ถ้าไม่กินก็ได้ โดนปาดปะเนี่ยโหตาย
ครับ
ถ้าเกิดหมดซวยนะคุณผู้ชมฮะ
โหไฟนานจัดไอ้เหี้ยไฟโคตรนานเลย
ตกแล้วครับว่าวตกเอ้ยแล้วหลังบ้านครับเสียไม่ได้ลุกขึ้นมาหรือเปล่าว่าว
ลุกเหมือนกันลุกเหมือนกันแต่กลางไฟเนี่ยไฟใหญ่ตรงนี้เนี่ยมาครับมันตกอยู่ที่หน้าของพวกเรา
เฮ้ย
ใช่ปะ
นะครับพี่โกรถคันสีแดงสองคันเนี่ยครับเป็นกรุ๊ปใหญ่ของเสียไม่ได้เนี่ยนะครับที่มันตายกันเยอะเกินนะครับ
ครับ ใช่ครับผม หลังบ้านเริ่มไปเคลียร์แล้วว่าวน่าจะ
คือเสียไม่ได้คนน้อยกว่าเว้ย เสียไม่ได้คือคนน้อยกว่าตอนเนี้ย
คืนแล้วหรือเปล่าว่าวตรงนี้ฮะโอ้
ที่มาไฟเนี่ยคนน้อยเกิน
โอ้โหนี่ครับบ๊อบบี้ก็บอกไล่ปืนเลยครับ
คือคนไม่ครบอ่ะเพราะว่าแต่ละคนเพิ่งเอ๋อด้วย แต่เสียไม่ได้ก็เล่นไป
โอ้โห
โอ้ยตรงนี้เกิดเรื่อยๆตรงนี้เกิดเรื่อยๆ
แม่น่ากลัว
ขนลุก
ยิงอีก
เลย
สู้ครับว้าวขนลุกสู้เลยครับ
<laughs> ยังไงเนี่ยสมมุตินะพี่โก
ไม่รู้ครับผู้ชมฮะ
สมมุติ ลักกี้ผ่านเข้าไปได้เจอกับไลลักเนตพี่โกก็มีหวั่นเหมือนกันนะเนี่ยเจอแบบนี้
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าก็ต้องสู้เต็มที่ครับตอนนี้บอกเลยว่ามันจัดเลยครับผู้ชมครับคุณภาพมากๆแบบนี้ครับ
โอ้ <laughs> ครับ
ความมันนี่ความเดือดที่ให้เต็มร้อยเลยครับผู้ชมฮะ
โอ้โห
เหมือนจะพยายามมา reset ครับตรงนี้ครับผู้ชมฮะแต่มันจะปิดโอ้โหมันไม่ไหวแล้วผู้ชมฮะเหมือนจะมาเสิร์ฟซะมากกว่าครับมัน
โอ้โห จิบ โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ช่วยเพื่อน
ชุบไม่เกิดแล้วตรงนี้ฮะ
ครับผม
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนน้อง
ถ้าเลือกได้ตอนนี้คือมีอยู่ทางเดียวของเสียไม่ได้คือต้องออกแล้วครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะตำรวจช่วยได้ไม่เยอะตำรวจช่วยได้
ใช่ครับแล้วรอช่วยเพื่อนแล้วครับตรงนี้ฮะ
โอ้โห ครับผม
เสียเคสให้น้อยแล้วรีบมาช่วยเพื่อนแล้วว่าวครับตรงนี้
จะดีกว่าถูกไหม
คือทางที่ดีที่สุดครับใช่ครับ
เนี่ยครับผมอ่ะโดนแอนิเมชันปิดตัวชุบไปบนหลังคาบาวเลอร์ครับและคนสุดท้ายอ่ะ2 คน 3 คนครับตอนนี้ครับของเสียไม่ได้ครับ อยู่ที่บาวเลอร์สีแดง
แล้วฟอสกำลังตีอยู่ว่าหัวเขียวไม่แน่ใจใช่ไหมตรงนี้บาวเลอร์สีแดง
โหยังเกิดอีกเหรอวะยังชุบอีกเหรอ
ปืนกดให้ซ้ำง่ายๆตรงนี้ครับแล้วยกมาอุ้ยโอ้ล้มอีกทีฮะ
เรียบร้อย
ดินไหมครับตัวตรงนี้ตึบซ้ำทีซ้ำสองที สามทียังไม่ตายครับสี่ทีให้อีกทีครับเอ้าห้าทีขอบวงหกทีโอ้โหภาพตัดไปแล้วซ้ำยังไม่ตายสักทีครับผม
คือที่ประเทศเราปิดตัวชุบได้ง่ายครับเพราะว่ามันแทงหลังได้ มันแทงหลังได้ครับมันปิดตัวชุบได้ง่าย
นี่ครับโฮปคอลินเฟิร์สครับโดนแบบนี้เรียบร้อยเลยครับผมเรียบร้อยครับผู้ชมครับไฟใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผมเป็นทางด้านของลักกี้ครับที่กำชัยเอาไว้ได้ครับผม
ตัวกูตายปะเนี่ยเอาแคสไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โ
โอ้โห
สวยงามสวยสดงดงามจริงๆสำหรับฝั่งลัคกี้
ห
ATK ครับบอกเลยว่าดอกนี้
โหในวอลเหลือน้อยจัดเลยเฮีย
ลั่น แล้วครับตรงนี้ฮะ ATK จัดให้แจ่มๆเลยครับผม
ทำไมวะในวอลเหลือน้อยไป ทำไมมันเหลือแค่นี้วะเนี่ย คือในนี้แม่งหนึ่งกี่คนเองเนี่ยหนึ่ง
ผมนี่ กลืนน้ำลายเลยครับแบบนี้ครับ
เดี๋ยวผมนับดิ
มันใช่คือแต่ฟังในไฟแล้วมันเดือดจริงๆนะเปล่าเนาะเมื่อกี้
ครับ
ฮาคีแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20กว่า20บวกบวก
คือผมมองว่าเขาก็แก้เกมมาแล้วเหมือนกันนะสำหรับลักกี้
ดูดิว่าจะออกจากวงฮาคีป่ะ
นะครับ ไม่เสียเวลาไงเพราะรู้อยู่แล้วตำรวจที่นี่เป็นยังไง
ลองดูนะเขาเปิดปุ๊บเขาออกไหมถ้าเขาออกนี่
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหเล่นสุดเลยครับทีนี้สุดยอดจริงๆครับแล้วห่อทันทีครับตอนนี้ครับพี่โกครับ
คือไอ้นี่เลยนะ ไปเลย โอ้โหสุดยอดว่ะ
ไปแล้วครับผม
ไอ้เหี้ย LK ทำการบ้านแม่ง
เฮ้ยเขาเล่นกันเป็นระเบียบแล้วเร็วมากๆนะว่าวเร็วจริงๆนะ
โคตรเวอร์อะ
วันนี้ดูเป็นทรงเลยนะเป็นทรงแบบระบบเลยอะ
ไอ้เหี้ย ออกเลยอ่ะ คือไม่รออ่ะไม่รออ่ะคือแบบห่อ
นี่ครับ
คุณผู้ชมครับถึงจะมองว่าในไฟอาจจะมีบัฟกันอะไรกันแบบว่าดุเดือดนะครับบอกให้อยากให้รู้นะว่าทุกอย่างอยู่ในขอบเขตและอารมณ์เกมนะคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่า
ได้ออกเลยอ่ะ perfect ว่ะวันนี้ LK perfect perfect จัดเลยอ่ะ
แล้วดูระบบที่เขาเซตกันไว้ครับ ห่อค่าปุ๊บห่อค่าปุ๊บห่อเพื่อรีบเคลื่อนย้ายศพให้ไวที่สุดครับ
LK perfect เลยอ่ะเล่น perfect เลยอ่ะ คือเล่นวิธีของแฟมหมดเลยอ่ะ
โอ้โห ยอมนะครับวันนี้บอกเลยเขามาเข้มจริงๆครับสำหรับ ATK Lucky ครับคุณผู้ชมทางบ้านฮะ
ครับ
โอ้ลิ้นพันเลยว่าว
มันเดือดจริงๆนะ ศึกนี้ครับมันหยดติ๋งครับอ้าวอัปเดตสกอร์จากไฟแรกนิดนึงครับผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ATK Lucky ตอนนี้ปัจจุบันนำอยู่ที่ 8-0 เสียไม่ได้ครับผม
อ๋อมีห่อเปห่อศพไม่ได้ด้วยไฟนานเกิน
ไฟนี้เอากี่เคส กี่เคส
อ้าวแสดงว่าตรงนี้สบายแล้วตรงนี้เขาต้องไปรีเองสบายแล้ว
เดี๋ยวไปรอรับชมกันครับเร็วๆนี้เลยครับ
ไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าอันนี้ต้องห่อเปนานเกิน นานเกินไปครับ นานเกินไปได้แค่ห่อเป สวยสวยไปนานเกินครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของวงฮาคิอยู่ครับผมตอนนี้
ใช่ครับ
ไปไหนไม่ได้ครับตำรวจเข้าไม่ได้ครับต้องรอไปก่อนครับ เอ๊ะเราดูเหมือนเขาจะทำอะไรพี่โกเป็นห่อเปรธรรมดาแล้วเหรอ
ไอ้พวกนี้ตื่นหมดถ้าไปห่อไอ้นี่แล้วนะจบเลยพี่บอกให้ ตื่นไอ้พวกนี้ตื่น
เป็นชุดนอน
ใช่ครับไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับว่าทำไมถึงห่อเปนะคุณผู้ชมครับต้อง
แต่ช่วยได้ไม่ได้ อีกเรื่อง
ทำไมไม่
รอรับชมพร้อมกันครับ
นั่นแหละครับ
ใช่ครับนิ่ง
โอ้โหแล้ววิ่งวับวิ่งวับนี่คือ
ใคร ใครนิ่งใครนิ่งกว่าคนนั้นชนะอย่างที่บอก อย่าเพิ่งลนลานนะ อย่างไอตัวไอ้บ๊อบเองเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยไอ้ช็อตที่แม่งอนิเมะสวนปิดตัวชุบอีกสามอีกสี่ตัวโอ้โหไอ้เหี้ยเวอร์จัด
อืม
ช็อตนั้นพี่ถือว่ายกให้เลย MVP เลย
สุดยอดนะสุดยอดสุดยอด
ถ้า มันไม่ฆ่านะตื่นกันอีกเพียบ SMD อ่ะ
ลำอะไรวะ ลำอะไรวะ
อ้าวนะครับ ยังไง
แต่ไอ้เรื่องขับรถชนพี่ก็ไม่สามารถที่จะไปตอบได้นะว่าชนจริงไหมชนอย่างไง
ลำอะไรวะช่องกูไม่มีใครลำนะ เออ เออ
แล้วจะโดนลบไหมอันนี้พี่ตอบให้ไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของทีมงานนะครับ
เออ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 เรื่องรถชนเนี่ย
เราไม่อยากจะไปประท้วงว่าเฮ้ยมึงขับรถชนนะอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่เห็นครับแต่ทางผู้เล่นเขาเห็นทางผู้เล่นเขาบัฟกันก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยมันชนจริงหรือเปล่าวะ
เพราะว่าเรื่องรถชนเนี่ยผมจะบอกงี้ครับคือ คนที่เล่นในแฟนปก มานานอ่ะ การรถชนอ่ะคือน้อยมากผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าการขี่รถชนอ่ะคือน้อยน้อยน้อยจริงๆครับ
ชะลมครับผม
ใช่ครับ
น้อยมากเลยเขา
พี่มองว่า
คนที่เล่นแฟมมานานอ่ะเขาจะรู้จังหวะ
นำ20เนี่ยไม่ไฟท์เลยชนะเลยครับเข้ารอบเลยครับ
ที่ไม่ชน คนเลยแม้แต่นิดเดียว
พี่ว่า LK
ดูอย่างผมเด้ผมเวลาผมเล่นอ่ะผมน้อยมากที่จะ
ไม่น่าเล่นไม่น่าปล่อยให้ตัวเอง ไป
ชนคนจริงๆนะผมจะจอดรถนิ่ง
แพ้แน่ๆวันนี้ LK เอาชนะครับโดยไม่สนวิธีการแน่ๆครับ
แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงแล้วก็ยิง นะครับ
เนี่ยถ้าได้
เพราะว่าเมืองเราอ่ะ
เอ๋อเซตเนี้ย
มันมี damage ด้วย
พี่ว่าน่าจะสลายโตเลยครับ
รถชนอ่ะมี damage แต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะมากแต่ว่ามันจะเสีย timing
คิดว่านะน่าจะสลายโตแล้วก็ปล่อยให้อุ้มทีละเคสสองเคสเพราะรู้ว่าตำรวจแฟมแข็ง
มันจะเสีย timing นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
ยังไงถ้ามึ
จะชนหรือว่าจะชนแบบไหนอะครับ
งได้เคสสองเคสมึงจบเกมแน่นอน
แต่ทางผมมองว่าทางรายการอ่ะเขาจะมาพิจารณาเองว่า เน้นชนหรือเปล่าก็จะโดนหักแต้มไปรายการผมต้องบอกก่อนนะครับไม่ได้ที่แฟมตัดสินนะครับ รายการเนี่ยจะช่วยกันตัดสินหมดเลยทั้งฝั่งแฟมเอ่ยทั้งฝั่งเมืองอื่นๆเอ่ยของ TC อ่ะเขาจะมาประชุมกันแล้วก็ตัดสินว่าตั้งใจชนหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็คือ ต้องมีอยู่แล้วผมมองว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าจากที่ดูเมื่อกี้เนี่ย คิดว่าอาจจะมี นะครับ
เนาะ เป็นครั้งแรกที่ภาคแล้ว
เพราะที่แฟมอ่ะเวลาใช้ปืนยิงกันอ่ะเขาจะชอบรถจอดอยู่นิ่งครับเขาจะไม่ขยับ แบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นลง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 คือที่แฟมเขาจะไม่ชอบไม่ใช้แบบนั้นกันเขาจะจอดนิ่งแล้วเขาจะยิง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  อะไรประมาณนี้ซะมากกว่าเพราะว่ามันมียากันไงเราไม่จำเป็นต้องแบบกลัวล้มมาแล้วขึ้นรถไม่ได้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยนิยมจอดนิ่งกันส่วนใหญ่ลองสังเกตดูดีๆครับจะจอดนิ่งและยิงอย่างเดียว
ตรงครับ ก็คือ
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ชนเนี่ยมันจะมีการขอโทษกันตรงนั้นเลยครับขอโทษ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 อะไรประมาณเนี้ย
ว่า 80แล้วกันพลาดคู่เดียวครับ แต่พี่มั่นใจเลยว่าแชมป์ไร้ลักครับ พี่ให้แชมป์เป็นไร้ลักครับ แน่นอนครับ เพราะว่าอย่าลืมต้องมาเจอ home and away ด้วยนะครับ อย่าลืม ถ้า LK แก้การเล่นแบบ StarTown รูปแบบ StarTown ไม่ได้ยังไงก็โดนครับขออภัยที่พูดเบา
ไม่มันลำเรื่องอะไรผมไม่เห็นมีใครลำนะเมื่อกี้เนี่ยคนลำว่าอะไรครับ คนลำว่าอะไรอ่ะผมไม่เห็นคนลำนะ เขาลำว่าอะไรเขาลำว่าอะไรครับ ลำว่าอะไรพิมพ์ว่าอะไรผมไม่ได้อ่านเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟังครับ
LK ชนะนะก็พี่ก็ไม่ตรงละแต่ยังไม่จบ
เขาลำว่าอะไรเราจะได้อธิบายไงเราจะได้อธิบายให้เขาฟัง
ยังไม่จบนะครับ ต้องรอดูกันไหมครับ รอดูกันไหม
โดนไปเยอะครับโดนไปเยอะครับผู้ชมใครที่ เชียร์เสียไม่ได้ครับผม
อ๋อบอกคนดูเสียไม่ได้ร้อง
สังเกตจากซ้ายมือครับก็มีคดีที่
ผมว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีใครร้องหรอกคือ มันสิ่งที่อะไรที่มันแบบว่าสมมติใช่ป่ะอย่างยกตัวอย่างอะไรที่มันไม่แฟร์กับแก๊งเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาไม่ได้ผมว่าไม่ได้เรียกว่าร้องนะเอาจริงๆอ่ะสมมติใครไม่แฟร์กับ LK ก็มาถกเถียงเรื่องพวกนี้อันนี้สรุปว่าร้องไหมอ่ะ จริงๆผมว่าไม่ได้ร้องหรอก แต่อะไรที่เขาเห็นมาในฝั่งของเขาโดนอย่างเงี้ยหรือฝั่ง LK โดนอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้เขาก็แค่มาพูดให้ฟังเฉยๆมากกว่าผมมองว่าเขาไม่ได้ร้อง เหมือนแบบมาบ่นๆอ่ะมาบ่นๆอ่ะแค่นั้นเอง มาบ่นๆให้ฟังอ่ะ
ได้ครับ
พี่ตี๋ประมาณเที่ยงคืนครึ่งพี่จะเข้า
ใช่แสดงความคิดเห็นในมุมมองของเขาอะไรประมาณนี้ผมว่าเขาไม่ได้ร้องหรอก
ไม่ถูกครับวันนี้เดี๋ยวไม่ถึงเที่ยงคืนพี่นอนครับพี่หลับ นะครับผมพี่หลับอันนี้เดามั่วนะ
ติดแล้ว
ซื้อโป๊ยไก่ครับผม
รถติด
ครับผม
เดามั่วนะ
รถติด
ตกมาสนามแบบนี้มันออกไม่ได้นะข้างหน้าออกไม่ได้นะรถพังนะอย่างงี้นั่นไง
พังเลย
พัง
เรียบร้อยเลย
นั่นครับเรียบร้อยดับเลยครับผมผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่า
ถ้าอัดมาอย่างเงี้ยคือพังแน่นอน นะครับ
เพราะทุกคนมีแสดงความคิดเห็นอยู่แล้วครับ
กินไม่ได้เหรอ
มันที่สิ่งที่สื่อออกมาเนี่ยมันคือสาธารณะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเป็นทางด้านของแล็กแท็กครับผม
ม
โดนเจัลไปจาก
นทุกคนต้องมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นอยู่แล้วไม่แปลกหรอก
ตำรวจเอิร์ธครับ
ต้องครับ
เข้าสอนอไป ภาพมาครับหมึกกากินังครับมือปืนกากินัง เจนดาวเทาในปัจจุบันตอนนี้ครับผมสูตรสี
แต่ LK ขับรถ
ใช่ครับ
แดงครับ
ทุเรศจริงจะว่าก็ไม่ได้ครับเราต้องดูมุมมองของ
โดนอุ้มอยู่นะครับไม่ได้อุ้มนะว้าวตรงนี้ฮะ
ฝั่ง LK เราจะพูดแบบนั้นไม่ได้อะบางทีมันมีจังหวะอาจจะไม่ตั้งใจจังหวะอาจจะตั้งใจมันผมพูดไม่ได้ครับต้องรอเขาตัดสินเรื่องชนมากกว่า นะครับมันต้องดูด้วยอ่ะมันต้องดูจริงๆอ่ะว่าเขาตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ มันมีหลายหลายอย่างนะภาพไม่ตรงบ้างแหละโดนชนจากด้านหลังบ้างแหละมันมีหลายกรณีต้องดูดีๆต้องดูดีๆถ้ามีก็ลองแจ้งทางทีมงานของไอ้เนี่ยได้ไม่มีปัญหาอะไรผมว่า นะครับ